สิริโฉมสิริสวัสดิ์ปิ่นฉัตรชาติ อนงนาถราชินีศรีสมัย ยามแย้มยิ้มพระพักตร์ผ่องส่องอำไพ ดั่งแสงทองส่องนำใจไทยทุกครา ลุวาระเฉลิมพระชนมพรรษา สิริสามมิถุนามหาสมัย พสกพร้อมน้อมศิระถวายชัย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กอบกิจเกื้อเพื่อราชสุขทุกถิ่นฐาน พระปรีชาด้านทหารทรงเกื้อหนุน น้ำพระทัยหลั่งชโลมโอบเจือจุน พระการุณอุ่นทั่วแคว้นแผ่นดินไทย ขอพรพระไตรรัตน์อันประเสริฐ บันดาลเกิดเกษมสวัสดิ์นิรัตติใส พรั่งพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย เป็นขวัญเกล้าเหล่าชาวไทยไปนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม กรมประชาสัมพันธ์